สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับมื้อนี้นะครับแบบอยู่ที่โตเกียวพลาซ่าเนาะทุกคนเป็นโกดังมือสองของญี่ปุ่นนะครับที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับด้านในสิใหญ่มีของหลายส่ำใดนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งพร้อมกันนะครับทุกคนแต่ว่าก่อนรับชมคลิปนะครับเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมด้วยพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเคนะครับเข้าไปเบิ่งกันเลยครับ ข้างนอกนะครับบรรยากาศเพิ่งกะตกแต่งเนาะทุกคนเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเป็นคาเฟ่แบบ นั่งกินได้นะครับผม นี่นะบรรยากาศ โตเกียวพลาซ่านะครับ เป็นแหล่งรวมนะของมือสองจากญี่ปุ่นนะครับทุกคน นี่นะครับบรรยากาศ ลูกค้าเพิ่นหลายอยู่เด้ทุกคนเบิ่ง เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งกันนะครับ ว่าสิมีของน่าสนใจบ่นะครับ บ่ได้มีในหัวมานะครับ ว่าจะอิหยังแน่เนาะ นี่นะครับผมบรรยากาศ อืมเฮ็ดสไตล์ญี่ปุ่นอีหลีนะทุกคน บรรยากาศถือว่าดีนะครับ แล้วก็มาง่ายพร้อมนะครับ ติดถนนมะลิวัลย์เลยนะครับก่อนขึ้นบายพาสไป อ่าสถาสนามบินขอนแก่นเนาะทุกคนมาง่ายแฮงนะครับ นี่เนาะบรรยากาศนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งด้านในกันครับทุกคน อ๋อตรงนี้เป็นจุดชำระเงินนะครับ โอ้ใหญ่แฮงนะครับ ใหญ่แฮงนะครับทุกคน เดี๋ยวเขาจะออกทางซ้ายก่อนเนาะ ฝั่งซ้ายจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับทุกคน เฟอร์นิเจอร์เยอะเลยนะครับ เฟอร์นิเจอร์พวกเก้าอี้หวายนะทุกคนเนาะ เยอะมากนะครับ มีเปลเด็กน้อย อันนี้สงสัยที่เป็นเด็กน้อยนอนนี่นี่ทุกคนแม่นบ่ ดูพวก แต่ดีไซน์มันก็สวยอะทุกคน สี่พันห้าร้อย บาท น่าจะเป็นไม้สักนะครับอันนี้ เนี่ยยังไงสวยนะครับ สี่พันห้าร้อย สภาพค่อนข้างดีนะครับ ผู้ใดที่แบบมักสไตล์เป็นไม้นะทุกคน นี่นะครับผม เยอะเลยครับ เดี๋ยวเราไปต่อทุกคน ยังอยู่ในโซนของเฟอร์นิเจอร์อยู่นะครับตอนนี้ ยังอยู่ในโซนของเฟอร์นิเจอร์อยู่นะครับ เป็นพวกตู้พวกนี้นะครับส่วนมาก เดี๋ยวไปเบิ้งโซนพวกกระเป๋าดีกว่านะครับ น่าจะ มักพวกกระเป๋าพวกเสื้อมือสองรองเท้ามือสองสินะทุกคน นี่ครับเป็นโซฟานะตรงนี้ ที่เห็นแล้วนะครับ เสื้อมือสอง นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน ส่วนมากจะเป็นพวกแจ็คเก็ตนะครับ แจ็คเก็ตหนัง จักรยานก็มีนะทุกคน นี่จักรยานสวยมากเลย เป็นจักรยานแม่บ้านนะครับ อืม สวยอยู่นะ เดี๋ยวไปดูราคาไว้ดีกว่านะครับ เมื่อหลังเพื่อเอารถกระบะมา อืม คันนี้สวยมากนะครับ สองพันห้าเองทุกคน นี่นะครับ สองพันห้า มีหลายประเภทอยู่ครับ อันนี้เป็นกระเป๋ากล้องเนาะ สวยนะครับ ใบละร้อยนะทุกคน มันมีหลายแล้วก็หลายสไตล์หลายแบบแรงนะครับ เราก็เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะทุกคนยังบ่ได้โฟกัสอิหยังครับ มาโซนนี้จะเป็นของเล่นนะครับ ของเล่นเลยทุกคน ชิ้นละเท่าไหร่สามสิบนะครับ เป็นของเล่นแบบเป็นชิ้นนะทุกคน พวกรถบังคับพวกอิหยังซี้นะ นี่อย่างเงี้ยครับ นี่นะครับ โอ้แต่งานเพิ่นยังดีนะครับ ผู้ใดมักสะสมนี่น่ามาเดินนะทุกคน น่ามาช็อปนะครับ ผู้ใดมักสะสมโมเดลรถหรือว่าเป็นของเล่นนะครับ โอ้ยหลายหลายหลายเลยพี่น้องเบิ่งดู อะไรนี่ เนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆจั่งซี้นะครับ ชิ้นละสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ อันนี้เป็นรถไฟ อืม ยี่สิบบาทนะครับ ได้สองอันเลย หลายเลยนะครับ นี่เนาะ อันนี้เป็นเขาเอิ้นว่าหยังอะ เป็น อ่า ตุ๊กตาญี่ปุ่นนะครับ เอาไว้ประดับประดาเนาะทุกคน นะครับ อันนี้ร้อย เอ้า ร้อยยี่สิบบาทนึงติ นี่เนาะ เป็น เป็นโตมาจั่งซี้เลยนะครับ พร้อมเป็นกล่องมาให้พร้อมนะครับ อุ้ย ตัวอิหยังนี่คือน่ากลัวแท้ สองร้อยบาท นี่นะครับ ผู้ใดมักแบบเฟอร์นิเจอร์มักสไตล์ญี่ปุ่นเนาะทุกคน มีทุกอย่างนะครับ อันนี้เป็นโซนพวกตุ๊กตานะครับ มีสุดตุ๊กตาเลยทุกคน นี่ครับ มีตั้งแต่เป็นตาย้านจนเป็นตาฮักนะครับ ทุกคนเบิ่ง วัสดุเป็นไม้นะครับ วัสดุเป็นไม้นะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ ยี่สิบบาทนะครับ อันนี้ บ่รู้คือโตหยังนะครับ แต่ว่าน่ารักอยู่ นี่ครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับแบทเดี๋ยวสิไปหาเลือกของเป็นจริงเป็นจังก่อนเนาะว่าสิได้อหย่างแน่นะครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้านะครับแบทสิไปไสนะครับโอเคนะครับบ๊ายบาย